อันนี้อันนี้ล่าสุดละ เพิ่งเปลี่ยนมาสองวันที่แล้วมั้ง เนี่ยลองเลย จกเลยจกเลย กด E แล้วมันจะ
เอาเลยพี่ ผมไม่เซียนอ่ะ
ไม่ลองอ่ะ
ผมผมเพิ่งกลับมา
อ้าว เรียบร้อย ผมไม่เซียนผมผมก็ไม่เซียน
ผมทำเป็นแต่แบบอันก่อนนะดิ
อ๋ออันนี้ก็จกไม่ติด
พี่ทันปะไอ้ที่มันให้กด spacebar
ไม่ทันอ่ะตอนนั้นเป็น ไม่เคยจกเลยไม่มีรถ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาอ้วนอ้วนขึ้นมา ตลอดพร้อมปะ พร้อมท่องโลกกว้าง เออ แม่งเอ้ยทางรถไฟ รถจะพังแล้ว เขาแค่เราไม่แตกก็พอ โอ้ย ชิบหายละ จะมาเลยนะรอ ไม่ต้องอะไรหรอกแต่ว่า แตกยังชิบหาย ชิบหายเลย จะเวลาดูว่าจะได้สักกี่นาที ไม่โดนละ ถึงเมืองนี้ละ เชี่ย ไปละสองล้อ เด็กครับ ตลอดน้ำมันจะหมดไหมเนี่ย พร้อมเติมเลย
เราจะรอดไหมพี่ชาย
<laughs> ต้องเสี่ยงดวงกู ไม่เป็นไรหรอกสิบนาที เมื่อกี้แค่สอบๆแค่หยอกเล่น อันนี้ของจริง ก็อ้อมเมืองไปเลยดิ อ้อมเมืองไปเลยดิ เอา เอา แต่ว่ายางแตกว่ะ แม่นจังวะ แม่นจังวะอุ้ย เอาเอาเอา เอาไปเลย
เฮ้ยเขาชน เฮ้ยหลุดเหรอเนี่ย
จุๆ แล้วเราจะตามเร็วเหมือนเดิมไหมเนาะ โอ้ นี่ไงได้ สั้นมากหนึ่งนาที
ใกล้สอนอแล้วน่ะ
หลุดร้อยหลุดร้อย
มาแล้วพี่ชาย
โอ้ my god โอ้ my god สวัสดีครับ เอาหยอกเล่นหยอกเล่น โอ้ย เต็มเต็มเลย เต็มคาราเบลเลย อู้ ต้องเทคสองแล้วไหมเนาะ ยิงรัวเกิน ไปได้ต่อไปได้ต่อไปได้ต่อ ไม่อยากขับตรงวะ
กัด
ตลอดโปรปะเนี่ย
ฮัลโหลครับ กัดเปิดโปรอยู่ครับอย่าดังเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
โอ้ย จูๆไว้นะ
จุดไว้
เฮ้ยเฮ้ยทับอิมบอทอะ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิ อย่าไปบอกเขาดิ
เฮ้ย เดี๋ยวผมพาวิ่งรอบโลก
จัดไปครับ
สองสามสี่ห้าออกจะยิงเหรอ ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว ไปจะไป โอ้โหแม่นเกิน เอา ไปอีกละ ไม่ได้ยิงหรอกไม่ให้ยิง บอกเลยว่าไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิง อุ้ย อุ้ยตะละบัม
ขอโทษครับ
โอ้ยหนออย่างหน้า เอาไปหมดเลย เลี้ยวไม่ไป เลี้ยวไม่ไป เพราะว่ารอบนี้หลุดแน่นอน
โอเคพี่ชาย มันเฟกได้รอบเดียวใช่ไหม
ใช่ดิ สี่ล้อไม่จ่ายแต่ว่าเลี้ยวไม่ไปไหนเลย Very good ทางนี้คือไปไหนวะ
ถ้าวิ่งนี่โดนคดีเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่น่าจะโดน
เฮ้ยไลน์ใหม่
ลายอะไรวะเนี่ย ลาย Area ห้าเอ็ด มาพาวิ่งรอบโลก อี พี หนึ่ง ไปกันต่อ เคสนี้มียาวนานแน่ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ
ลายเหินลายเหิน
ทำไมตลอดต้องปั๊ม ตลอดอย่าเพิ่งรังแกดิ ตลอดรังแกทำไม ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อกับชีวิต <laughs> วิแตกหนึ่ง ไปได้อีก รถไม่ดับจับไม่ได้ บอกเลยว่า รถไม่ดับจับไม่ได้ โคตรเกลียดเลยเยอะ ไปกันต่อไปกันต่อ อืม ยิงไม่โดน ไปกันต่อไปกันต่อ ไปเรื่อยเยอะ ต่อไปตลอดเออต่อไปหน่อย ตลอดอย่าบ่ำตลอดไปโทษโทษ เฮ้ย
ขออนุญาตค้นตัวนะ
ครับ อุ้ยรถตลอดเก็บพังแล้ว เอ้าคนนั้นไปไหนล่ะ
นู่นไง
เอา บอกแล้วรถร้อย
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับเสียงอาจจะเปลี่ยนช่วงนี้ผมเป็นสายนะแล้วจะอะไรนะผมไม่มีใครครับไม่ได้จะหนีเธออยากให้เข้าใจนะเฮ้ยที่ไม่ได้รับเพราะมีธุระส่วนตัว มีเมียใหม่ชัวร์ ไอเรื่องชู้สาวน้องไม่ต้องกลัวแต่ที่ไม่ได้รับเพราะว่าพี่ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำน้ำ